สวัสดีค่ะ วันนี้อีสานฝรั่งสิพาไปซื้อกับข้าวเด้อค่ะเด้ออาหารไทยค่ะ ไปร้านไทย อีสานฝรั่งอยู่เมืองเกมุนเดนอัมไมเด้อค่ะเด้อนี่ เมืองเกมุนเดนอัมไม เมืองบ่ใหญ่เมืองน้อยๆค่ะ ว่าสิผ่านจากเมืองที่ไปซื้ออาหารไทยเนาะ ไปร้านไทยเนี่ย ร้านไทยอยู่อาชาฟนบวกเด้อค่ะเนาะ อีสานฝรั่งสิไปซื้อตัวอยู่อาชาฟนบวก สิบ่ไปหม้องอื่นเด้อค่ะเด้ออาชาฟนบวกนี่เพิ่นมีหลายร้าน เราเลือกได้เนาะค่ะ เมืองเกมุนเดนค่ะ เมืองบ่ใหญ่เมืองน้อยๆห่างจากบ้านอีสานฝรั่งนี่หกกิโลค่ะ นี่อีสานฝรั่งก็สิเข้ามาซื้อกับข้าวอยู่ร้านนี้ล่ะ อยู่เมืองนี้ล่ะ เมืองเกมุนเดนอัมไมนี่ล่ะ เกมุนเดนอัมไมเด้อค่ะเด้อ เมืองอีสานฝรั่งอยู่ เป็นหยังจั่งว่าอ่ำไม้เพิ่นมีแม่น้ำเด้อค่ะ แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำไม้แม่น้ำอ่ำไม้ เพิ่นก็เลยว่าเกมุนเดนอ่ำไม้นะคะ เพิ่นมีแม่น้ำค่ะ ข้างทางก็จะมีน้ำแข็งแต่ว่าบ่หลายเด้อค่ะเนาะ ตึกภูเขาก็สิใบไม้ก็สิเป็นสีขาว เบิ่งพี่เนาะ เกมุนเดนอาไมเยอรมนี อันนี้ มาฮอดลังปูเซนเดนเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านลังปูเซนเดน รั้วไม้ค่ะ เมือง รั้ว รั้วไม้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่บ่ไกลกันเนาะค่ะเนาะ ห่างกันประมาณยี่สิบหกกิโล จากบ้าน แต่กี้อีสานฝรั่งก็มาทำงานอยู่เมืองนี้ล่ะขี่รถไฟมา ขี่รถไฟ ออกจากบ้านก็ขี่รถบูธ จากรถบูธก็มาต่อรถไฟก็มาลง บอกเมืองที่มาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบหกกิโลค่ะมาทำงานอยู่เมืองลั่วอาไม้นั่นแหละ ถนนหนทาง คดเคี้ยว ง้อหน้าง้อหลังอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งหิมะ ต้นไม้น่ะล้มระเนระนาด <laughs> อืม อ่าเห็นบ่ถนนบ้านเพิ่น หิมะก็ข้างทาง แต่หิมะ เต็มถนนอยู่เนาะค่ะ <laughs> อันนี้ยังบ่หลายเดะนี่ถือว่าน้อย ทางก็มีแต่หิมะพี่น้อง ต้นไม้ก็หิมะก็เต็มอยู่ ทางก็คดเคี้ยว บ้านเราว่า คดเคี้ยวนั่น มาเบิ่งทางนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นขับรถ เพิ่นขับดีดีเดะ นี่ ทางบ้านเพิ่นพี่น้องจ๋า มาเบิ่งเอาโลด แถมหิมะอีกต่างหากพู้นเห็นบ่เทิงเขาพู้นงามคักบ่หมู่เจ้าว่า อืม ทางรถ พี่น้องจ๋าเบิ่งก้อนน้ำแข็ง <laughs> นี่ นำข้างทางแหมรถเกรดเพิ่นเกรดออกมากองไว้เนาะเนาะ <laughs> เกรดออกมาไว้เต็มอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หลายคักหลายแหน่ แต่มีแต่กองหิมะ กองหิมะเต็มอยู่พี่น้อง อืม อืม หิมะเต็มเลย เบิ่งเทิงภูเขาบัดนี้ขาวเต็มอยู่ <laughs> กองหิมะเดะพี่น้อง นำข้างทางบ่แม่นมีหยังเดะนี่ รถเกรดเพิ่นเกรดออกไปข้างทางเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็โรยเกลือ โอ้ยคักมาคักมาแหน่แท้ สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งสวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งพามาเบิ่งถนน อ่ะ ไปใหญ่สิแซงรถ โอ้ พี่น้อง เบิ่งทางบ้านเพิ่นบัด มาเบิ่งถนนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งต้นไม้แหมพี่น้องเบิ่งต้นไม้ ต้นไม้ขาวไปเบิด พาไปเที่ยวมื้อนี้พาไปเที่ยว ทางโค้ง โค้งว่าหมู่เจ้าว่า โค้งคักโค้งแน่ โค้งแล้วโค้งอีกดิจ้า บ้านเพิ่น <laughs> อืม อืม ฝากกดติดตามช่องอีสานฝรั่งในเด้อค่ะเด้อ ช่องน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ